สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านเจอกันอีกแล้วนะครับ งานซ่อมวันนี้ก็มี grid tie inverter นะครับ ขนาดพันวัตต์ตัว grid เงินเอ้ยตัว grid ทองนะครับขออภัย grid ทองหนึ่งตัวแล้วก็ grid เงินหนึ่งตัวนะครับ grid เงินเป็น หนึ่งพันสี่ร้อย วัตต์นะครับ ลูกค้าแจ้งว่าอาการไม่ run ทั้งคู่นะครับ ก็เดี๋ยวมา test กันนะครับ ผมลอง test เบื้องต้นตัวนี้ไม่ run นะครับ ตัวนี้ run อยู่นะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ เปิดเครื่องนี้ผมจ่ายไฟเข้ามาครบแล้วนะครับ อ่ะตัวเนี้ยเครื่องไม่ run จริงๆ อ่าก็อาจจะต้องตรวจเช็คในฝั่งของ อ่า ดี ซี ไม่มีปัญหาก็ตรวจเช็คในฝั่งของ เอ ซี เลยนะครับ เครื่องไม่ run นะครับ เครื่องไม่ run ก็อาจจะมีปัญหาในส่วนของ เอ ซี ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวนี้บ้าง ตัวนี้นะครับ มันจะมีหลอดไฟแสดงสถานะ เดี๋ยวผมย้ายสาย เอ ซี ดี ซี ให้เรียบร้อยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะจ่ายไฟ เอ ซี เข้ามานะครับ นี่นะครับ เอ ซี ไม่ช็อตนะครับ เพราะว่ามันมีไฟสถานะ เอ ซี เข้า นะครับ ก็คือมันไม่ช็อตแหละ ถ้ามันช็อตเนี่ยไฟ เอ ซี มันจะไม่ไม่มีนะครับ อันนี้ไฟ เอ ซี มีนะครับ เปิดเครื่องเลย นะครับ เอ ซี ไม่ช็อต ดูซิว่า ดี ซี มันก็ไม่ช็อตนะครับ เครื่องเปิดติด แสดงสถานะแบบนี้ทุกคนต้องรู้นะครับว่าเครื่องมัน run นะครับ run เนี่ยมันมีวัตต์หรือเปล่า เนี่ยคือประเด็นนะครับ มาดู วัตต์ก็ออกแล้วนะครับสามร้อยกว่าวัตต์ ผมตั้งแรงดันไว้ สี่สิบสอง โวลต์ สิบห้า แอมป์ นะครับ ถ้าเครื่องปกติเนี่ยมันจะ run ได้ เกิน ห้าร้อย วัตต์นะครับ พูดง่ายๆก็คือไม่ต่ำกว่า ห้าร้อย วัตต์ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าตัวนี้ได้เกิน ห้าร้อย วัตต์ไหม ถ้าได้เกิน ห้าร้อย วัตต์ก็ถือว่าเครื่องไม่ได้เสียนะครับ ไม่ได้เสียอะไร ตัวกินเงินเนี่ยมันจะผลิตวัตต์ ค่อนข้างที่จะช้านะครับ ก็ดูกันไปเรื่อยๆ เอ่อคือเครื่อง รุ่นที่ไม่ใช่เป็นรุ่น รุ่นเก่ามากนะครับ ส่วนใหญ่มันจะมีอ่าตัวหลอดไฟแสดงสถานะตรงนี้นะครับ เอ ซี นะครับ ให้เห็นว่ามี เอ ซี เข้านะครับ ก็บ่งบอกได้เลยว่า เอ ซี มันไม่ได้ช็อตอะไรนะครับ ถ้ายังมีไฟหลอดนี้ติดอยู่นะครับ เอ ซี ไม่ได้ช็อตอะไรก็รู้เลย แต่ว่ารุ่นเก่าๆมันจะไม่มีหลอดให้ดูนะครับ ก็ประมาณนี้ สี่ร้อยเก้าสิบแปด แล้วนะครับ ห้าร้อยหนึ่ง วัตต์นะครับ ดู สูงสุด สำหรับเครื่องตัวนี้ที่ทำได้นะครับ ขึ้นไปสูงสุดแล้วมันจะตัด ห้าร้อยสาห้าร้อยสี่สิบ ห้าร้อยสี่สิบแปด นั่นตัดแล้วนะครับ อ่ะยังขึ้นอยู่ อีกครั้งหนึ่ง ห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับตัดเลยนะครับคราวนี้ โอเคก็เป็นนั้นว่า อ่ะพัดลมทำงานด้วยนะครับพัดลมทำงานเป็นปกติก็ดีเลยไม่ต้องตรวจเช็คพัดลมด้วยนะครับพัดลมก็ทำงานแล้ว ห้าร้อยห้าสิบ นะครับห้าร้อยห้าสิบเท่าไหร่เมื่อกี้ ก็ทำงานเป็นปกตินะครับสำหรับเครื่องตัวนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับไม่มีปัญหาอะไร ก็ไม่ได้เสียตรงจุดไหนนะครับสำหรับตัวนี้ เป็นนั้นว่าสรุปก็คือตัว หนึ่งพันสี่ร้อย วัตต์กิจเงินไม่ได้เสียนะครับเสียตัวกิจทองตัวเดียวนะครับเดี๋ยวเรามาแกะตัวกิจทองดูกันนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูกันเลย ครับผมก็ได้เปิดฝาออกมาแล้วนะครับเบื้องต้นนะครับ ดูจากสายตานะครับดูฝุ่นนะครับ โอ้โหฝุ่นเยอะมากนะครับ ผมว่าต้องเปิดฝาออกมาทำความสะอาดกันบ้างนะครับสำหรับลูกค้านะครับทุกๆท่านเลย นี่นะครับมันจะไม่ทำงานเอานะครับแบบนี้ ฝุ่นเยอะขนาดนี้นะครับก็ ควรที่จะถอดออกมาทำความสะอาดบ้างนะครับ เบื้องต้นในฝั่งของ ดี ซี ผมเห็นคาบายตัวนี้บวมหนึ่งลูกนะครับ ในส่วนของ เอ ซี ที่มีปัญหาก็ฟิวระเบิด ฟิวระเบิดนะครับ ฟิว เอ ซี ระเบิดมี MOSFET ช็อตอยู่ตัวหนึ่งตัวนี้นะครับส่วนตัวนี้วัด ขาหนึ่งไม่ขึ้นนะครับขาหนึ่งไม่ขึ้นไม่รู้ว่าลายด้านล่างขาดหรือเปล่านะครับแต่วัดขาหนึ่งไม่ขึ้นแต่ตัวนี้ช็อตนะครับตัวอื่นปกตินะครับตัวหัวตัวท้ายนี่ปกติตัวที่สามช็อตตัวนี้ขาลายหนึ่งไม่ขึ้นไม่รู้ว่าลายพินขาดหรือเปล่าก็ต้องตรวจเช็คอีกทีหนึ่งอาจจะถอดบอร์ดเลยดีกว่าไหมนะครับถอดบอร์ดออกมาเพื่อจะทำความสะอาดด้วยเลยดีไหมนะครับเอาออกมาทำความสะอาดด้านนอกมันจะสะอาดกว่านะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า จะเป็นยังไงเดี๋ยวผมถอดเลยแล้วกันนะครับตัวไหนเสียผมถอดเลย อาจจะทำความสะอาดบอร์ดให้เรียบร้อยเลยคลิปจะได้ไม่ยาวนะครับ ติดตามชมนะครับ ครับผมก็ถอดอะไหล่ออกมาแล้วนะครับเอาบอร์ดไปล้างมาแล้วนะครับ ล้างได้เท่านี้จริงๆนะครับ โอ้โหก็มันสกปรกมากนะครับจะล้างยังไงไหว ก็ล้างเท่าที่จะไหวนะครับก็ได้เท่านี้นะครับ บอร์ด ก็ถอดอะไหล่ออกมาก็คือตัว MOSFET กับฟิวส์นะครับตรงจุดฟิวส์เนี่ย มีลายปิ้นขาดด้วยนะครับหนึ่งจุด ตรงนี้นะครับส่วนตรงตัวส่วนควบต่างๆเดี๋ยว เดี๋ยวเอา scope วัดเอานะครับที่ตัว MOSFET ส่วนตัวนี้ไม่มีลายขาดนะครับไม่มีลายขาด ปกติดีอยู่นะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับก็ถอดอะไหล่มาแล้วส่วนตัวพัดลมนะครับ ตัวนี้เป็นตัวบางมากนะครับเขาลูกค้าน่าจะซื้อมาใส่เองนะครับใช้ไม่ได้แล้ว มันหมุนช้ามากนะครับมันช็อตรอบไปแล้ว นะครับ ยังหมุนอยู่แต่ช้ามากตัวนี้ยังใช้ได้อยู่นะครับตัวนี้ยังใช้ได้อยู่อาจจะได้เปลี่ยนพัดลมด้วยนะครับตัวนี้ ทำแล้วก็ทำให้มันจบไปเลยนะครับตรงช่าง ส่วนตัว MOSFET เป็นขี้เกลือนะครับเป็นขี้เกลือ อ่าน่าจะเป็นไปได้นะครับที่มันช็อตเพราะว่าอ่ามันอาจจะไม่ติดกับ heatsink แนบสนิทมากมันก็เลยทำให้ร้อนร้อนแล้วก็ช็อตนะครับเป็นไปได้ โอเคก็ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวมาใส่อะไหล่ตัวใหม่กัน ติดตามชมนะครับ ครับผมก็ใส่อะไหล่ ครบเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็จะมีฟิวส์หนึ่งตัวต่อลายไปให้เรียบร้อยนะครับ ลายจะอยู่ด้านล่างนะครับต่อให้เรียบร้อยใส่ฟิวส์เรียบร้อยใส่ MOSFET ตัวใหม่แล้วนะครับแต่คราวนี้ผมลอง run แล้วมันไม่ run นะครับ เครื่องไม่มีช็อตแล้วนะครับสัญญาณ MOSFET วัดแล้ว สัญญาณครบนะครับไม่มีตัวไหน ที่ผิดปกตินะครับสัญญาณครบ แต่ว่าเครื่องไม่ run นะครับ มาดู ตรงนี้ นะครับส่วนต่อไปก็คือตัว opto opto สองตัวเลยนะครับตัวนี้ขาขาดเลยนะครับ ตัวนี้ก็เกือบจะขาดแล้วนะครับ opto opto ทั้งสองตัวมีปัญหาแล้วนะครับอาจจะต้องเปลี่ยน opto ใหม่สองตัวเลยนะครับสองตัวเลย แล้วก็อาจจะต้องตรวจเช็ค R ด้วยสองตัวนะครับฝั่งนี้ไม่รู้จะมีปัญหาหรือเปล่า นะครับก็ แต่ที่แน่ๆต้องเอา opto ออกมาก่อนนะครับ ขาขาดแบบนี้รุนแรงนะครับถือว่ารุนแรง ไม่ run นะครับเครื่องแบบ อาการแบบนี้ไม่ run แน่ๆนะครับ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนของตัว MOSFET ไม่มีปัญหานะครับไล่ไปทีละจุดตัว MOSFET ไม่มีปัญหาแล้วนะครับก็เดี๋ยวมา ถอดตัว opto ออกนะครับแล้วก็ตรวจเช็คกันในกลุ่มนี้อีก ครั้งหนึ่ง ดูซิว่าจะกลับมา run ได้หรือเปล่านะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ ครับผมก็ได้เปลี่ยนตัว opto สองตัวแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเปลี่ยนใหม่เลย สองตัวนะครับ ผมลอง test แล้วมัน test ได้นะครับแต่ว่ามัน มันเหมือนว่ามันมีเสียงจี่นิดนึง ผมเกรงว่าตัว contactor ขดลวดตัวนี้น่าจะมีปัญหาช็อตอีกแล้วนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวลองดูก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะลอง test run มัน run ได้แล้วนะครับ มัน run ได้แล้ว ที่แรกมันไม่ run เลยนะครับ เนี่ย run แล้ว มาดูวัตต์นะครับ เนี่ยได้หนึ่งร้อยหกวัตต์โอเค ถ้าอย่างเงี้ยโอเคนะครับ เนี่ย หนึ่งร้อยห้าวัตต์หนึ่งร้อยหกวัตต์หนึ่งร้อยสิบวัตต์สองวัตต์ นะครับแต่ว่ามันมีเสียงจี่นิดนึง นะครับมันมีเสียงจี่ ผมเกรงว่ามันน่าจะเกิดปัญหาจากตัว contactor ใกล้จะมีปัญหาแล้วนะครับ ประมาณนี้ ก็ถ้าตัว contactor มีปัญหานี่ ไม่มีเปลี่ยนนะครับจบเลย ประมาณนี้โอเคก็ run แล้วนะครับเดี๋ยวลองประกอบลง body เลยแล้วลอง test ที่วัตต์สูงๆนะครับว่ามันจะมีปัญหาหรือเปล่าถ้ามีปัญหาก็ เอ่อไม่รู้จะทำอะไรแล้วนะครับเพราะว่า contactor ไม่มีเปลี่ยนนะครับ ประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวเรามา test ที่วัตต์สูงๆกันแต่ต้องประกอบก่อนถ้ามันได้ตามสเปคก็คือจบถ้ามันไม่ได้ตามสเปคก็คือ ก็ต้องก็จบเหมือนกันจบแบบไม่ได้ใช้ไม่ได้นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูตอนประกอบแล้วนะครับมา test ที่วัตต์สูงๆติดตามชมนะครับ ครับผมก็ทำการประกอบเรียบร้อยนะครับแต่ว่า เอ่อมัน run ได้แต่ใช้งานไม่ได้หรอกครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้มัน run นะครับ อ่ะ run แล้วนะครับ ดูวัตต์ วัตต์ออกแค่นี้เองนะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ มีเสียงจี่แล้วก็ในฝั่งของ ดี ซี ร้อนจี่เลย ซึ่งมันไม่ได้นะครับมันไม่ได้เดี๋ยวช็อตนะครับ เดี๋ยว MOSFET ฝั่ง ดี ซี ช็อต ก็คืออย่างที่ผมบอกไปนะครับมีอยู่สองประเด็น ก็คือตัว contactor นะครับมีการช็อตขดลวดขดลวดนะครับ ช็อตขดลวด ไม่งั้นก็เป็นหม้อแปลงแต่ว่าเบื้องต้นเราจะต้องเช็คขดลวดก่อนแต่ขดลวดไม่มีไม่มีเปลี่ยนนะครับไม่มีเปลี่ยนถ้ามันช็อตข้างในในในรอบเราก็ไม่รู้ว่าช็อต ช็อตรอบไหนนะครับแล้วมันมีสองลูกด้วยก็ไม่รู้ลูกไหนด้วยนะครับ ก็ คงจะลำบากแล้วนะครับลำบากแล้ว คือมันรันไม่ได้จริงๆนะครับมันรันมันรันเครื่องอ่ะมันกลับมารันแล้วแต่ว่ามันรันผลิตวัตต์ไม่ได้นะครับพอปล่อยให้เครื่องมันรันเนี่ยมันจะ feedback นะครับ feedback กลับมาที่ตัว MOSFET ของ ดี ซี นะครับทำให้ MOSFET ร้อนนะครับคือ ถ้าเราปล่อยทิ้งไว้ให้มันรันเนี่ย MOSFET ฝั่งนี้ช็อตเลยนะครับ ถ้า MOSFET ช็อตไปด้วยเนี่ยคราวนี้ งานใหญ่เลยนะครับก็คือ มันจะแก้ไม่จบเลยนะครับถ้า MOSFET มันมาจากโรงงานมันก็ดีอยู่แล้วนะครับถ้าเราไปเปลี่ยนปุ๊บเนี่ย MOSFET เนี่ย เกิดการ feedback เนี่ยมันจะช็อตง่ายง่ายกว่าเดิมมากนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องแก้ปัญหาที่ต้นเหตุก่อนนะครับ ก็คือตัว contactor คราวนี้ตัว contactor จะเอาที่ไหนครับ หาไม่ได้นะครับไม่มีนะครับ แล้วเครื่องรุ่นนี้ ของผมมีอยู่ตัวหนึ่ง ก็ เกิดอาการนี้แหละผมลองเปลี่ยน โน่นเปลี่ยนนี่มันก็ไม่หายนะครับไม่หายทำให้ MOSFET ฝั่งนี้ช็อตพอ MOSFET ช็อตคราวนี้แก้ไม่จบเลยนะครับแก้ไม่จบเลย ของผมตัวนี้เครื่องตัวนี้มันนานมากแล้วนะครับเนี่ย นานมากแล้วน่าจะเกินห้าปี อาจจะเกือบถึงสิบปีด้วยซ้ำนะครับรุ่นนี้เลยนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้เดี๋ยวคุยกับลูกค้าก่อนนะครับว่าจะเอายังไงต่อเพราะว่ามันไม่มีอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูตอนจบอีกทีแล้วกันว่าสรุปแล้วลูกค้าจะยังไงเพราะว่าผมไม่มีอะไรเปลี่ยนนะครับตัว contactor เนี่ย ตอนเนี้ยผม ผมคิดว่าเป็น contactor แล้วนะครับ contactor ส่วนใหญ่มันก็พอใช้ไปนานๆมันจะช็อตรอบนะครับ ก็ประมาณนี้โอเคเดี๋ยวมาหาข้อสรุปร่วมกันกับเจ้าของเครื่องนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับ ครับผมก็ได้ถอดบอร์ดอีกครั้งหนึ่งเพื่อ มาลอง เปลี่ยน นะครับ contactor สองลูกนี้จากเครื่องของ ผมเองนะครับเป็นรุ่นเดียวกันผมก็ลองเอามาเปลี่ยนดู สรุปว่า contactor สองลูกนี้นะครับ ขดลวดนี้ไม่เสียอะไรเลยนะครับ เอาของผมมาใส่อาการก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ตรวจค่า L ของตัวหม้อแปลงนะครับ ก็ปกติดีนะครับสรุปก็คือ อที่ผมสันนิษฐานไว้ไม่ใช่ทั้งคู่นะครับ คราวนี้พอหม้อแปลงปกติ contactor ปกติเนี่ยผมก็ ต้องหาสาเหตุ อีกครั้งนะครับก็คือ ผมก็มาไล่ลองหาตรงบริเวณจุดนี้ดู นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ไอ ซี พี ดับเบิลยู เอ็ม ไอ ซี Op Amp นะครับ แล้วก็กลุ่มนี้ทั้งกลุ่มเลยนะครับ สรุปก็คือเจอ อุปกรณ์ตัวเสียอยู่ตัวหนึ่ง นะครับ ก็จะมีตัวต้านทานนะครับตัวนี้ นะครับ ตัวหนึ่ง มันขาดอยู่นะครับ ตัวต้านทานขาดอยู่ ก็เลยอ่าเปลี่ยนตัวต้านทานไปแล้วนะครับ เปลี่ยนไปแล้ว ผมก็ลอง test เครื่อง สรุปว่าเครื่องกลับมาทำงานได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมลอง test ให้ดูนะครับ ก็โชคดีไปนะครับที่อ่า contactor กับหม้อแปลงไม่เป็นอะไร มาเดี๋ยวเรามาลอง test กันนะครับ เครื่องเปิดติดนะครับ ตัวนี้มาด้วยอาการเครื่องไม่ run นะครับ มี MOSFET ฝั่ง เอ ซี ช็อตฟิวส์ขาดนะครับ แล้วก็เครื่องก็ run แต่ว่าร้อนนะครับ ตอนนี้เครื่อง run แล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวจะ test ที่วัตต์ต่ำๆก็พอนะครับ เอาสักร้อยวัตต์นะครับ มา เดี๋ยวมาดูกันเลย เพราะว่ายังไม่ได้ประกอบลงซิงค์นะครับ เดี๋ยวมันจะร้อนจนช็อตนะครับ อ่ะเครื่อง run แล้วนะครับ ดูวัตต์เบื้องต้นเราจะ test ที่ร้อยวัตต์นะครับ ถ้าได้ร้อยวัตต์ก็ถือว่าโอเคผ่านแล้ว ประมาณนี้ ยังไม่ถึงสามแอมป์ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็คงไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็ประมาณนี้แหละ ก็เดี๋ยวต้องประกอบลง body ให้เสร็จเรียบร้อยก่อน เดี๋ยวมา test ที่วัตต์สูงๆกันเลยดีดีกว่านะครับ อย่างนี้มันสุ่มเสี่ยงที่จะมีการร้อนแล้วช็อตนะครับ ก็เดี๋ยวประกอบแล้วมาดูกันอีกที มา test ที่วัตต์สูงๆเลยครับ ครับก็มาดูทั้งสองตัวเลย พอดีตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ ผมบอกว่ามีเครื่องสองตัวนะครับ มี หนึ่งพันสี่ร้อย วัตต์กับ หนึ่งพัน วัตต์นะครับ ข้างต้นผมบอกว่าตัว หนึ่งพันสี่ร้อย วัตต์ไม่ได้เสียอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลอง test กันนะครับ ผมว่ามันไม่ได้เสียอะไร ก็เดี๋ยวมาดู ว่ามันน่าจะทำงานเป็นปกตินะครับอ่ะเครื่องรันแล้ว นี่นะครับ เครื่องมันก็รันปกตินะครับ ดูวัตต์ไม่น่าจะมีปัญหานะครับ คือเครื่องไม่ได้เสียอะไร แต่ผมถอดออกมาปัดฝุ่นแล้วนะครับ ภายใน เครื่องรันเป็นปกติ ไม่มีปัญหานะครับ โอเค ก็เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปใหญ่นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูตัวต่อไปเลยดีกว่า ดูตัวที่เราซ่อมกันดีกว่านะครับ ว่ามันจะปกติหรือเปล่า คือตัวนี้มันปกติอยู่แล้วนะครับ อ่ะ ตัวนี้ดีกว่า ตัวนี้นะครับก็มาดูซิว่ามันจะกลับมาทำงานเป็นปกติหรือยังนะครับ หลังจากที่ หาสาเหตุอยู่นานนะครับ ก็สามารถที่จะกลับมา รันเป็นปกติได้นะครับ ก็ประมาณนี้ วัตต์ก็เป็นปกตินะครับ ไม่ใช่ปัญหาเลย จบแล้วนะครับสำหรับเครื่องสองตัวนี้ที่แรก ผมก็บอกลูกค้าไปว่ามันเป็น connector หรือหม้อแปลง เดี๋ยวผมขอเช็คอีกทีแล้วกัน ก็สรุปแล้วก็เอาไปเช็คอย่างจริงจังนะครับ ก็ไม่ไม่ได้มีตัวไหนเสียนะครับ ก็มี R โอเค ก็ห้าร้อยกว่าวัตต์ก็รันเป็นปกติ ก็มีตัวต้านทานนะครับ ขาดอยู่ตัวหนึ่งแล้วก็อาจจะเกิดจากคราบขี้กงขี้เกลือนะครับ แล้วก็ไร้ตะกั่วเป็นอย่างดีก็ทำให้เครื่องกลับมารันได้เป็นปกติแล้วนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับไงก็ขอบคุณลูกค้านะครับที่ยังให้ช่างบ้านๆได้ดูแลให้โดยตลอดนะครับ เป็นลูกค้าประจำยังไงก็จะดูแลให้เป็นอย่างดีนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้จนจบด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามในช่องของผมไว้ด้วยนะครับ จะได้เอาไว้ดูงานซ่อมตัวอื่นๆต่อไปนะครับ ก็ประมาณนี้ คลิปนี้คงต้องไปแล้วนะครับ เจอกันคลิปใหม่ คลิปนี้ต้องไปแล้ว สวัสดีครับ